โอเคเรียบร้อย
เอามา
สองลูกที่
ถอดกระเป๋ามา กระเป๋ามา
ไอ้เชี่ยงู
ออกไปออกไปเฮ้ยมันอยู่หน้าบ้านอ่ะอยู่หน้าบ้านอ่ะ ตายฮาริโบ
ตายตายตายมันตาย พอมันโดดลงมาอยู่
แหลกคลิปหายไอ้ส้นตีน
ไหนเราแอบปืนมาตรงไหน
ตายแดนนี่
สวย ตอนเนี้ย
นี่ผมเข้ามาแล้วในบ้านใหญ่ อุ้ยเฮียตายมันอยู่ตรงพุ่มในบ้านใหญ่นะ
ขวามือใช่ไหม
ใช่
ตายบ้านใหญ่
ยิงพี่ตาย
เห็นแล้ว
เมื่อกี้ผมคบอยู่ฝั่งทางนั้นแหละฝั่งทางที่พี่ขายอยู่อ่ะ
คือตรงประตูใช่ไหมหรือว่าบอลลูน
ตายเย็ด
พี่ต้นออก
เตียงแดนนี่จบละแค่นี้มันจบละ
ไขกล่องมาหน่อยไขกล่องปืนมาหน่อย
พี่
ตายฮาริโบ
ไม่ต้องไปเสียเวลาขายพี่อย่าเพิ่งไอ้นี่พี่ เน้นไปที่นี่ก่อนเน้นไปที่บ้าน
บ้านทิศเหนือให้อยู่ถ้าบ้านทิศเหนือโดดออกมาเดี๋ยวยิงให้
ตายฮาริโบ บ้านเครื่องบินตายนะ
มันโดดลงมาลูปหน้าบ้านกลางไอ้บ้านใหญ่นะ
บ้านเล็กใช่ไหมรูปเล็ก
ใช่ใช่ใช่
แต่ลูกเล็กแตกไปแล้วนะ
โอเคแดนนี่ตายตกเลือด
เฮ้ยมัน
ตรงนั้นบักโซ่ระวัง
ไม่ได้บักพี่มันทำตะปูอีกแล้ว
เอาเหรอพี่เหยียบตรงนั้นแหละเกือบตายพี่เร็วขยับ
เฮ้ยมันทำตะปูเหรอ
สำหรับนี่เคมทนกี่ชั่วโมงครับ
ชั่วโมง
หนึ่ง
ไข่
เอ้า
พี่บิ๊กไข่ได้เอาล็อกหน่อยได้ไหมพี่
ได้
ฮาริโบตาย
โอเคโอเค
เกมชั่วโมงหนึ่งเหรอที่ต้องลองเสี่ยงแล้ววะ
ไม่ถ้าเราโคบบ้านมันได้อะ เฮ้ยมันโดดลงมามันโดดลงมามันโดดลงมา
โดดลงมาแก้มก้นสิริมงคล
นี่ไอ้เหี้ยปืนลูกกระสุนหมดชิบหายแล้ว
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
อยู่ล่างเลยข้างล่างเลย นั่นแหละ
ผมมีอะไรจะบอกอ่ะ ผมลืมเอากล่อง RPG มาผมจะหน้างานแล้วเหี้ย
ตาย yes
ยิงเอารอเอาแบบจังหวะนี่นะ เห็นชัดๆค่อยยิงนะ
เฮ้ยมีคนวิ่งเข้ามาโคบให้พี่ด้วย
อาจารย์ผมเอาปืนไปวางก่อนผมจะตาย
ได้ เฮ้ยนี่ผมมีเข็มนะ
อ๋อ
ไอ้เท่โคบไปนะ
ได้เข็มไป
อะไรอ่ะ
ตายแดนนี่แดนนี่ตาย
ใช่ไหมโอเคโอเค
นึกว่าเศษมาก
ว่าไอ้โซ่มันบั๊กหน้าต่าง
เฮ้ยมีคนวิ่งออกนอกไปออกนอกไปชื่อผมเลยวิ่งอ้อมอยู่
อ๋อไม่ใช่เฮีย fame point หมดไอ้ชิบหาย
ดูชื่อผมพี่บอล
ขายต่อแล้วกัน900
อยู่ในพุ่มอ่ะ นี่ไง
900เท่าไหร่
ตายเป็นเซม่า
เมื่อกี้พี่ไล่จาก500ขึ้นมา940มั้ง920 30
ตายไอ้นี่มันเปิดประตู
ตาย
ผมยังไม่ยิงนะประตูมันเปิดอยู่อะ
เฮ้ยยิงซ้อนยิงทะลุเข้าไปเลยได้ป่าวะ
ไม่ได้พี่
ยิงไปทางขวา
ประตูโดนตูมเดียวแตกเลยนะ
ชั้น3วิ่งอีกแล้ว
ห้องธงมันอยู่ตรงไหนหรอ
นั่นไงเขาเคลมกันแล้วพี่
ข้างหน้า
เนี่ยตรงที่ผมยืนนะแว่นตายืนนะ
อ๋อ
ตอนนี้เราต้องโคบตรงนี้ให้ได้นะครับ
ปืนมันจะหมดบ้านแล้วปืนมันจะหมดบ้านแล้ว
ตอนนี้ เดี๋ยวยิงไปก่อนนวดไปเรื่อย
ๆแตกแตกแตกชั้นกลางแตก
สวย แล้วนี่มันตายแล้วเดี๋ยวมันต้องเปิดประตู
ตายฮาริโบ
สวยพี่ เยอะ
ตัวนอกตายใช่ป่ะ
ไม่นอกไม่นอกมันอยู่บ้าน
ต้องให้โซ่อยู่ปะเนี่ยโซ่มาไข
ไม่อยู่ ไปไหนไม่รู้ ตายฮาริโบ
ไอ้เนี่ยหย่อนระเบิดเข้าไปเนี่ย
ถ้าบ้านทิศเหนือไม่ต้องไปโผล่ให้มันยิงก็ได้ครับปล่อยมัน
เฮ้ยทำไมตอนเรา
ตายฮาริโบ พี่บิ๊กดูไว้นะเผื่อมันโดดออก
รออยู่เนี่ย
พี่บิ๊กเอางี้ดีกว่าพี่มาโคบไว้ข้างหลัง
40 นาที
เออพี่ไปคุมข้างหลัง
ขึ้นละ ตายฮาริโบ
ผมเห็นไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมจุดไว้
เจอแล้วเจอแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ตัวเปล่า ตาย <laughs> บอก RPG ยิงเลย
เองต้องบอกมันว่า
ตายเดนนี่เอ้าแล้วทำไมเดนนี่มาอยู่บ้านนี้ อะไรวะ นั่นน่ะเห็นไหม ตายสอง
เฮ้ยเห็นแล้ว ยิน ยินแล้ว
ว่ามันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวนะ
ยังไงพลังขึ้นเต่า
ที่คาเด็แม่ง ซูมไปแล้ว ถ้าเอเคจะเคาะไปปัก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 ตั้งดี
ตายแล้ว
สร้างบ้านเหรอ ไปสร้างที่ไหนอะ
อ๋อนี่ส่งข้อความหาเพื่อน
เมาส์ก็ใช้ไม่ได้ เวลา ผมก็เชิญพี่
เท่
กำลัง
เอา Barrett มาเอา Barrett มา
เอาวิ่งหาดิ
Barrett ไหน
ไม่ใช่เอาไอ้นี่แม็ก Barrett มา
อ๋อเดี๋ยว
ในเสื้อเกาะเร็วๆเดี๋ยวพี่ตาย
ตายริวหีในพุ่มตาย
แสดงว่ามันแคมป์จะเละ
มองมาชื่อผมเลยตรงๆเลย
ยังผมยังไม่เห็นชื่อแป๊บนึง
มันยิงใครมันยิงเองป่ะ
ยิงผมเจ็บ
ของอยู่หลังหมู่บ้านนั้นหรือเปล่าวะพี่โซ่
ยิงตาย
เฮ้ยเจอหน้าผมตัวนึงตายหนึ่งริวหี ของอยู่นี่ของนี่มาเลย
ของอยู่นู่นเปล่า
ริวหี
ดันไป
ตายสองโนเนม
เฮ้ยอ้าวอยู่นี่เหรอ
แม็กไม่เต็มเล่นแม็ก
กี่โลกอะ
ประมาณ60
เฮ้ยใครอยู่ในพุ่มหน้าบ้านเราอะ
จริงหรือเปล่า
ตายสเต็กไฮ
ไอ้เหี้ยมันยัง